สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟนะครับ อีกหนึ่งคลิปเลย วันนี้มารีวิวนะครับ รถที่ลูกค้าหากันเยอะมากเลยนะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับ บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะ วันนี้อยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ วันนี้มากับเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 Double Cab Gear Auto นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E Plus ปี 2020 นะครับ นะรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เหมือนตัวเครื่อง 2.8 เลยนะ มี Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ กระจังหน้ายังคงเป็น กรอบโครเมียมนะครับ กระจังหน้าดำแบบนี้ แต่คันนี้ได้สีขาวนะครับ สวยๆนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ตัดด้วยตัวครอบโครเมียมนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่ครับได้สีขาวแบบนี้นะ รถสีขาวตอนนี้ เข้ามาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินเลย แต่ลูกค้าออฟหลายท่านนะครับ ก็ลอง request มาหลายครั้งแล้วว่ามีสีขาวเข้ามาไหมนะครับ นี่มาแล้วนะ สีขาวมาแล้ว สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานนะครับ ไมล์แท้แน่นอนการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนนะครับ แล้วคันนี้ก็ยังได้เป็นตัว E Plus ด้วยเครื่อง 2.4 นะ ไปดูภายในกันนะครับ ว่ามันแตกต่างจากตัว 2.4e แบบไหนนะครับ อันนี้นะ เบาะยังคงเหมือนกับตัว E นะครับ ก็เป็นแบบผ้านะครับ ตัดด้วยด้ายสีเทานะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็สภาพ ยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะครับ มีรอยยับรอยย่นตามการใช้งานนะครับ ผู้ขับขี่เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า เวลาที่เราขึ้นรถเนี่ย ทางหลังหรือบั้นท้ายของเรานะครับ จะเสียดสีกับตัวเบาะนะครับ ก็จะมีตามการใช้งานนะ แต่ว่าเบาะฝั่งนู้นนะครับ กิ๊บกิ๊บเลย เบาะคู่หน้ากิ๊บกิ๊บเลยสวยๆนะ ส่วนในด้านของเบาะ <coughs> หลังนะครับ แทบจะไม่มีคนใช้งานเลยนะ แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำ2จุดนะ ก็อาจจะ ภาพอาจจะ <coughs> มืดนิดนึงนะครับ พอดีวันนี้มีรถเตรียมส่งมอบ เข้าอู่นะออฟเลยไม่ได้เอารถออกไปรีวิวข้างนอกนะครับ ก็จะมีรถ ทยอยไปเก็บงานตามใบเคลมนะ ก็อาจจะขออภัยเรื่องภาพภายในนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นมุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แผ่นหลังคาสะอาดแบบนี้นะครับ รถคันนี้ยังไม่ได้ทำการเคลมนะครับ ยังไม่ได้ทำเกมเคลมนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้แบบ ทำการล้าง detailing นะนี่กระจกไฟฟ้าหมดนะ กระจกไฟฟ้าหมดนะครับตัวปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าแบบจอยสติ๊กนะครับพับกระจกได้นะ คันนี้มีกุญแจดอกเดียวนะครับอันนี้แจ้งลูกค้าไว้เลยทุกอย่างเราจะแจ้งลงข้อมูลไว้ให้กับลูกค้านะครับ มา ภายในนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 153,333 กิโลเมตรนะครับ <coughs> เลขไมล์แท้แน่นอนครับ นี่เดี๋ยวลองดูซิ ใบที่ออกนะครับเนี่ยเราก็จะมีใบอย่างเงี้ย นะครับในส่วนของการเข้ารับการ maintenance ที่ศูนย์นะครับ เพราะ รถหมดสัญญาเช่าของเราเนี่ย <coughs> มีการเช็คระยะ นะครับตามที่ศูนย์ กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถเอาเลขตัวถังเนี่ย ไปเทียบกับตัว ข้อมูลกับทางศูนย์โตโยต้าได้เลยนะทั่วประเทศนะครับ อันนี้ลูกค้าก็สามารถไปเช็คได้นะ ในส่วนของที่เปลี่ยนไปจากตัว E อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของตัว นะครับหน้าจอนะครับหน้าจอจะเป็นแบบสัมผัสนะครับนี่ แบบสัมผัสนะครับ
ไม่ใช่ก็ต้องไปตกลงกันว่าทุกคนต้องมีส่วนในการขายสินค้า
แล้วก็จะ ปรับ เสียงปกติเพิ่มเสียงปกตินะครับมีบลูทูธ
เท่านี้เปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์
มีช่อง CD นะครับแล้วก็ตัว
แล้ว เปอร์เซ็นต์ของรายได้
ที่
ถือว่าเป็นรายได้
มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยน
ไม่เงินเดือน
โหมดหรือเพิ่มลดระดับเสียงได้นะครับเห็นไหม
โดยไม่มีการ แล้วก็กรณีที่สองเงินปัน
เนี่ย เห็นไหมก็จะปรับเปลี่ยนไป AUX นะครับ นะ มี AM นะครับ FM นะครับ รวมไปถึงเมนู
แต่ที่เนี่ยประเด็นปัญหาของท่านเนี่ย
นะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ
มันจะต้องมี
การตั้งค่าในการเชื่อมต่อบลูทูธทั่วไปนะครับ
ข้อตก แล้วทรัพย์สินโรงงานเนี่ย
และที่สำคัญนะครับ
มันเป็นทรัพย์สินนะมันเป็นสินมรดกนะ
ตัว E Plus นะ E Plus จะ
ที่ดินก็เป็นของ
มีกล้องถอยหลังให้เพิ่ม
ท่านยังไม่ได้
ความสะดวกสบายและความระมัดระวังในการถอยนะครับเพราะฉะนั้น
แล้วทีนี้ไม่ได้แบ่งกันที่ดินแปลงเนี้ย
ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ดีนะครับ
เป็นกรรมสิทธิ์เนี้ย ใครเป็นผู้จัดการ
สามารถขับคันนี้ได้แบบสบายใจแน่นอนนี่เดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ถอยหลังนะ เห็นไหมเกียร์ถอยหลังมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับเราก็สบายใจนะครับนี่เดี๋ยวลองถอยหลังดูเห็นไหมมันก็จะมีเส้นมีแบ่งอะไรให้นะครับ ดูมุมกว้างนะครับเพื่อที่จะดูว่ามีวัตถุอะไรที่บังอยู่ด้านหลังรถเราหรือเปล่านะครับ
ถ้าท่านเล่าแบบนี้ผมตอบคำถามได้
แอร์เป็นแอร์ manual ปกตินะครับเหมือนตัว E ทั่วไปแล้วก็จุด charging 2 จุดนะครับเป็น power outlet
เพราะท่านอย่าลืมว่าในส่วนของท่านเนี่ย มันจะมี
นะครับ
เงื่อนไขทางกฎหมายอยู่สองเรื่อง
สำเนานะครับเห็นไหมลงปี 20 ชัดเจนนะครับปี 20 ชัดเจนนะ
ถ้าเกิดว่าใคร
เครื่อง 2.4 150 แรงม้านะครับลำดับเดียวบริษัทอาคเนแคปิตอลนะ
กรณีผู้ใดใครได้ผมก็รับ ผมเอง
อย่างที่อ๊อฟบอกครับรถลำดับเดียว
มันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้พอมาร่วมทุนโดยใช้ที่ดินที่นี้เป็นสหกรณ์
กรรมสิทธิ์เป็นของบริษัทอาคเนนะครับลูกค้าซื้อสดเป็นลำดับที่ 2 เสมอนะ
แล้วใครเป็นผู้บริหาร
ยกเว้นลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะจะเป็นลำดับที่ 3 นะครับ
ไม่ใช่บริหารไปบริหารมาหายไปทั้งโรงงาน ที่ดิน
ภายในจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับ รถเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับเห็นไหม ลูกค้ามาดูรถได้เลยนะหรือมีช่างหรือมีเจ้าหน้าที่นะครับหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องที่ดูรถค่อนข้าง เป็นนะครับสามารถมาตรวจสอบรถได้นะเนี่ยน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับเลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่
มันก็จะ ได้คำตอบ
เดิมหมดนะครับ นี่ครับ ดูได้หมดเลยนะครับของเราตรวจสอบได้เลยนะเพื่อความสบายใจนะครับรถทุกคันนะครับเซลล์เป็นคนที่มาดูรถนะครับขับรถให้เองนะครับ นี่เพราะฉะนั้นออฟจะต้องเห็นตัวรถเองแน่นอนอยู่แล้วแบบนี้นะ นี่ครับเม็ดอาร์คกระบะท้ายแหมเดิมโรงงานนะนี่ เห็นไหม นะครับ นี่ครับอย่างเนี้ยจะมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับเขาก็จะวงไว้นะครับวงไว้เนี่ยก็คือเพื่อที่เราจะเปิดใบเคลมนะอย่างร่องรอยตัวเนี้ยนะครับออฟรูปดูแล้วเนี่ยถ้ากินเนื้อแลกเกอร์ก็อาจจะมีการเก็บงานนะครับเก็บสีนะครับ นี่ อ่ะมาในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับ นี่ครับน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ร่องน้ำ ไม่มีสนิมแน่นอนนะ ดู สวยๆนะครับ น็อตเดิมโรงงานนะครับมีแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่กล้องถอยหลังจะอยู่ตรงนี้นะ สวยๆเก็บซ่อนอันนี้ของศูนย์เลยนะครับ ไปดู กับ ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาห้องเครื่องนะ ออฟดูแล้วนะครับนี่ น็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สวยๆ นะครับซีลยาแนวเดิมโรงงานเต็มเส้นนะครับสติ๊กเกอร์ครบนี่ ฝั่งนี้เดิมเหมือนกันนะครับ น็อตเดิมโรงงานนะ นี่ นะครับ โตโยต้านะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะ นี่ครับคานเดิมคานรับฝากระโปรงหน้านะครับ น็อตยึดเนี่ย สีดำ นะครับ นี่ คมคมกิ๊บกิ๊บ น็อตฝากระโปรงคมคมกิ๊บกิ๊บนะครับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ แผ่นเพจนะครับอยู่ตรงรุ่นนะครับ สติ๊กเกอร์มก.ชัดเจนนะครับ นี่โครงสร้างโดยรวมนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะเดิมหมดทั้งคันนะครับคันนี้น็อตเดิมเลย นะครับอย่างที่บอกนะ นี่เลขตัวถังนะครับ อาจจะยังเห็นไม่ชัดนะมันมืดนิดนึงนะลูกค้านะเนี่ย จะอยู่ตรง ตัว คัสซีตัวนี้นะครับ ตรงเล่มแน่นอนขอรูปเพิ่มเติมจากออฟได้เลยนะครับ ยางนะครับยางเป็นของดันลอปนะขนาดยาง265ครับ65ขอบ17นะครับ ปียางเป็นปี23นะลูกค้านี่ปียางปี23นะ ดอกยางเหลือแบบเยอะๆเลยยางอะไหล่ครบแน่นอนนะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab นะครับ 2.4 E Plus แบบคันนี้นะ นี่ สวยๆนะ ราคาสำหรับเจ้า Toyota Revo 2.4 นะครับ Double Cab E Plus นะครับคันนี้อยู่ที่ 557,000 บาทนะครับ 557,000 บาทนะนี่ นะ ราคานี้นะครับซื้อสดไม่มีบวกแวตแล้วนะครับราคานี้ซื้อสดไม่มีบวกแวตแล้วนะครับ ลูกค้าชำระค่าโอนกรรมสิทธิ์ 2,700 บาทนะครับซื้อสดยังไงก็คุ้มนะครับของผมเนี่ยไม่มีบวกแวตนะครับราคา 557,000 บาทนะครับจบเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวอยู่แล้วนะครับ ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนนะแล้วก็อาชีพกับรายได้เป็นหลักนะครับลูกค้าอยากให้คำนวณค่างวดเนี่ยกี่ปีเนี่ยก็สามารถทักทายออกเข้ามาได้เลยนะรถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ ยังไงแล้วสนใจติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะครับสามารถสอบถามข้อมูลออฟได้โดยตรงเลยนะครับนัดหมายออฟได้เลยนะครับที่โกดังเทพารักษ์นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ